ซื้ออะไรด้วย
ซื้อกับข้าวทำเย็น
เออเขาบอกหนังหมด ใส่กาวะเหรอ
ก็ได้หมวย
หนังหมด
หมวย
ก็หนังหมดไง
จ้าป้า
เอาสองกระปุก
จ้า
เอาสองกระปุก
สองกระปุก
ค่ะ แล้วแล้วคุ้มครองกับ หมวย
จ้า
หมวย
อะไรป้า
ขึ้นขึ้นของกลับมาแล้ว
อุ้ย เสียงดังจังวะ
ขึ้นแล้วจ้า
ขึ้นของกลับมาแล้วเหรอ
จ้าขึ้นแล้วได้ของทำ
อะไร
แล้วแต่เราจะเลือกเอาเอาแบบไหนหรือจะซื้อเป็นชุดอย่างนี้เลยนี่ ซื้อเป็นชุดเลยบอก
เออเออชุดเวน
นี่ มีฟักทองมีอะไรพร้อม แต่ซื้อเห็ดขอนใส่เพิ่มนิดหนึ่งเนาะ
เออ เขาซื้อเขาจะ
เนี่ย เนี่ยเป็นชุดอย่างนี้นี่นี่เป็นชุดอย่างนี้
ห้าห้าบาท ไอ้ซื้อเห็ดคอนเพิ่มห้าบาทได้ไหม เนี่ย เอา
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้เอาเอาแค่ยี่สิบบาทได้ไหมคะ
เอา
แบ่งขายได้ไหมคะ ห้าบาทไม่ขายแล้ว
ตลกกับป้าว่าตลกเลย
อันนี้ขอแบ่งยี่สิบเลยค่ะ
เห็ด
มันมีเห็ดองชอบ
กุ้งก็มี
เดียวอย่าง
หลายอย่างเนาะ อันนั้น ร้อยหนึ่งเห็ดเพาะ
อืม
ใส่รวมไหม
ใส่เลยค่ะ
ใส่รวมนะครับ
ไม่มีใบนางรักเนาะ
ไปเลย
นู่นร้านผัก
ไปดูไปดูบันนั่งละ
ผักอยู่ฝั่งนั้นร้านผักอยู่ฝั่งนั้น
เออไป อันนี้ผักอะไร
ผักน้ำอันนี้นี่ผักอะไรคะ
ผักอะไรป่ะ
นี่ผักโขมค่ะ
ผักขม
ผักผักหม
ผมใส่ใส่ถุงด้วยกันนี่ก็ได้ค่ะ
อันนี้ผักหนามนี่ผัก
อ๋อครับ
โขมโขมพันธุ์เมือง
อืมกินสด กินน้ำพริกเนี่ย
อ๋อเอาไปลวกน้ำพริกก็ได้เอาไปผัด
ก็ก็นี่ไงกินเหมือนหมูน่ะ
อ๋อ
หมูเขาคุกข้าวกิน
เออ ว่าไป
ไปทางโน้น มีอะไรอีก
ไป
ร้อยเดียวค่ะได้ใจเลยเจ้า สื่อนอกกันโลสองร้อยสี่สิบเจ้า
ใหญ่
มากเดียวนี้เจ้า
อุ้ยใหญ่ เห็ดอะไรเห็ด
เห็ดขอนเห็ดไม้
เห็ดละโงกวะ
เห็ดเห็ด โอ้ทำกิน
เหลืออะไร
ก็หมดแล้วแค่นี้จะเอาอะไรกินอย่างเดียวนี่บอก
ข้าวหอมปะ ทานข้าวหอมแล้ว อยากซื้อ
ไส้กรอก
ข้าวหอม
น้ำแข็งด้วย
ขวดเล็ก
มีเปรี้ยวมีธรรมดาค่ะดูได้เลยค่ะ
มี มี
มีข้าวหอม
มีข้าวหอมไหม
ข้าวหอมขวดเล็กมีไหมคะ
อ๋อไม่มี พูดแล้วก็
ก็ต้องไปร้านสุดท้ายนั่น ร้านนั้น
พูดแล้วก็มาเอามาซื้อเนี่ย
อันนี้ไม้เท่าไหร่คะ
อันนี้ห้าบาทค่ะร้อนๆบนเตาเลยนะคะ
เออแม่กินสลัดไว้
มีเปรี้ยวมีธรรมดาค่ะแบบไหนดีคะ
เอาเลย
เออเอานั่นแหละเอาเปรี้ยวไม่เปรี้ยวอย่างละไม้อย่างละสองไม้
เอาเปรี้ยวสองไม้ธรรมดาสองไม้ค่ะ
อ๋อหลายรุ่น
เอาข้าวหอมอ่ะจ้า เอาอะไรเพิ่มไหม
นี่จะลอง
อยู่ไหน
จะลองดูอันนี้ครับ
เป็นไร
ข้าวหอมขวดเล็กขวดหนึ่งครับ
เอาพี่รถเก้เข้าไม่ได้สักเกียร์เลย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ยังไม่ถึงแม่ทา
เอาเหล้าขาวเอ่อข้าวหอมขวดเล็กขวดหนึ่ง
อ้าวเป็นไรอ่ะ
จ้าคนเล็กหนึ่งขวด
แล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สแกนจ่ายของแป๊บนึงเดี๋ยวพี่โทรกลับ
ลองลองนี่สักสักเป๊กหนึ่งครับ เอาเอานี้
จ้าจ้าจ้า
แสงได้อะไรอ๋อเอาเอาเอาแสงครับแสง เท่าไหรครับทั้งหมด
เจ็ดสิบกับสามสิบห้าร้อยห้า
อะไรนะ
เท่าไหรนะ
ร้อยห้าด้วยร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาท
เอาน้ำแข็งด้วยสิบบาทจ้ะ เป็นร้อยสิบห้าเนาะ
ขายดี
ต้องลอง
เดือน เออประมาณน้ำแข็งวันนี้ขาย
อืม มาครับผม
พี่ทำอะไรทำไมหมุนติ้วๆอยู่
ไม่ดู
แป๊บหนึ่งนะ
น้ำแข็งท่านนะจ๊ะ เราผสมมันต้องกินเกียวอะ
<laughs>
ปกติ
อืม
มันบาดคอ
เอาน้ำแข็งด้วยสิบบาท เป็นร้อยสิบห้าบาทเนาะ
ใส่เกลือ อืม อร่อย แต่ของเสร็จแล้วไปไหนต่อเออ
ได้ได้ของเสร็จแล้วไปหาเก้เก้รถเกียร์ใส่ไม่เข้าสักเกียร์เลย
ตอนเราก็แกงเปิดต่อ อันนี้เราใส่น้ำยานางอะเนาะ ไหนแม่ครัว
เราจะมันเดือด
อันนี้
กินได้ไหมพวก
อันนี้ เห็ดเพาะเอามาจากไหนเนี่ย
ขโมยปลานิดนึง
โอ้ <laughs> บอกป้าด้วย <laughs> ป้าฝากซื้อ นี่ดูอ่ะ
ป้าขโมยสักสิบบาทนะ
<laughs> ป้าโอนมาซะ ซะ
ถ้าเตะซะสะ
ซะเต็มเออ
ถ้าเต็มเลย
เดี๋ยวผมโอนคืนให้สิบบาท
โลเท่าไหร่อ่ะ ร้อยสี่สิบ เข้ามาข้างในไอ้กระป๋องไงนี่นะ โนมะ
นี่เครื่อง
อ่าเห็นไหมกระป๋องใหญ่นะไม่ใช่กระป๋องน้อย
ร้อยป้าแกมา
ร้อยร้อยสี่สิบเข้ามาข้างในมีกระป๋องละร้อย
หน่อยนึง <laughs> เอามาผสม
กลัวจะกลัวจะ
ป้าขายโลสองร้อย
กลัวจะไม่ได้ซื้อ
กับข้าวริมทางครับผม อันนี้ก็จีนูนจีนูนจีนูนใหญ่
กลัวจะไม่ได้ซื้อเข้าไปข้างในอีกกิโลแบบ
ก็รสดีเลย
รสดีโรยอร่อยมากเลยครับ
กรอบมากเลย
นี่ครับครอบครัว
พอคอยไหมเรา
พอครัวไฟกระพริบ เปิด
อ้าวน้อยไปคลุก
นี่ แกงเปิดรอรอเดือดแหละ เอา
มันนี้ก็ไม่เคยกินสักทีเนี่ย
ใช่ยัง ฮะ ใช่ยัง
ไม่ได้เลยสามวันแล้ว
ฮะ ไป เขามีผักอะไรวะผัก
ฟักทอง
เชอหอยเชอรี่เออไม่ใช่ <laughs> ไอ้นึกว่าแต่ไอ้อะไรวะ
หูหนู
ฟักทอง หูหนูแล้วก็เห็ดขอน แค่นั้นแล้วเนาะ
อืม
ยอดฟักทอง
ยำฟักทอง
แต่ก็เห็ดเพาะป้าเดี๋ยว <laughs> นี่สารภาพป้า
เห็ดพ่อ
<laughs> ป้าโอนมาเต็มเนี่ยโดนยักษ์เล่นน่ะ โดนตอนน่ะ อ่ะเราก็ใส่กันเลย เราไปดูตอนกินกันเลย อ่ะเราดูตอนเดือด มาแกงเปิด
แกงเปิด
เราก็ สุกแล้ว
โอ้ย เห็ดเห็ดเห็ด้
โอ อืมกินเห็ดเลยเนี่ยอืมอ่ะ
เครื่องเครื่องครบมาก
อ่ะ เป็นไง ยัง
ร้อนอยู่ ใจเย็น น่าจะเป็นยอดฟักทอง
อ่ายอดฟักทอง
เป่าเลยนะ
อืม
อือหือ ยอดนัวมาก อือหือ
มันกับผงชูรสหมดกระปุกอ่ะ
ยอดนัวมาก ไม่ไม่ไม่
นะ นัว
ใช่นัวมาก
มา
ครบเครื่อง
ครบเครื่อง
ครับ